อ่ะเริ่มเรียนกัน ตอนนี้คือในมือเรามันจะมีตัวอย่างข้อสอบ เอช เอส เค สี่ อยู่ ก็คือการที่เราจะเตรียมสอบเนี่ย ก็คืออยากจะให้เห็นโครงโครงข้อสอบก่อน <coughs> ติดคอ <coughs> อ่ะทีนี้คือเอ่อใน part ที่หนึ่งคือข้อสอบ เอช เอส เค เนี่ยมันจะเหมือนกันตั้งแต่หนึ่งระดับหนึ่งถึงหกก็คือมีสาม part หลักใช่ไหมมันมี 听力 การฟัง แล้วก็ 阅读 การอ่านการแปล แล้วก็书写书写 คือการเขียน ทีนี้ใน เอช เอส เค เนี่ย part 书写 เนี่ยมันยังถือว่าง่ายอยู่ ระดับสี่เพราะว่า书写มีเฉพาะแต่งประโยค ไม่มีการแต่งเรียงความอ่ะแต่ส่วนที่จะโดดเด่นก็คือที่โดดเด่นจากระดับสามขึ้นมาเนี่ยมันคือ part การฟังกับการอ่าน เพราะว่าเขาแบ่งอย่างนี้คร่าวๆ part เอ่อ เอช เอส เค หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันเทียบเท่ากับเด็ก เด็กนักเรียนที่เอ่อเรียกว่าเด็กประถมแล้วกัน หรือชาวต่างชาติที่เรียนภาษาจีนมาแบบว่าใช้กับชีวิตประจำวันเท่านั้น ไม่ได้ใช้กับการเรียนนะ เพราะว่าถ้าใช้กับการเรียนเมื่อไหร่ มันจะมีศัพท์เฉพาะทางมากขึ้น แบ่งเป็นอาชีพต่างๆ แบ่งเป็นเอ่อตั้งแต่เรื่องชีวิตประจำวันจนถึงเรื่องปรัชญาอ่าจนถึงเรื่องของการแสดงความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างซับซ้อนอ่าเพราะฉะนั้น part 听力 มันจะยากขึ้น เพราะว่าหนึ่งเราฟังคู่สนทนาในโจทย์แล้วเนี่ย บางทีเราฟังคำออกอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องจับได้ว่าเขารู้สึกอย่างไร โกรธอยู่หรือว่าอะไรอยู่หรือว่าพูดประชดพูดจริงพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เรามาดูกันในในข้อสอบ ก่อนอื่นพูดถึงคำว่า 听力 มีคำศัพท์จะแนะนำเพิ่มเติม 力 ตัวนี้ถือว่าเป็นคำลงท้ายที่เจอบ่อยนะใช่ไหมอ่ะเช่นอะไรบ้างอ่ะ 听力 ปกติคำว่า 力 เนี่ยมาจากคำว่ามาจากสองคำนี้ 力气 กับ 力量力气 ที่แปลว่าเรี่ยวแรง 力量 ที่แปลว่า พลังคำว่าเรี่ยวแรงเอ่อคำว่าเรี่ยวแรงกับพลังมันต่างกันยังไงครับอ่าพอจะอธิบายไปได้ไหมก็คือ พลังเนี่ยบางทีเป็นพลังคือไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงว่าพลังแบบนักกีฬาหรือกรรมกรเนี่ยคือคำว่าพลังเนี่ยจะหมายถึงพลังชีวิต พลังในการต่อสู้หรือพลังในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งนามธรรมแต่ถ้าหากว่าคำว่าลี่ฉีลี่ฉีเนี่ยคำว่าเรี่ยวแรงหรือคำว่าแรงเนี่ย อันนี้คือกำลังกาย พละกำลังของร่างกายเราเรียก力气ส่วนพละกำลังในด้านอื่นๆเช่นจิตใจเช่นอะไรก็ตาม พลังแห่งความรักอะไรอย่างเงี้ย ใช้力量นำมาทำมากกว่า แล้วคำที่อยากจะเสนออีกคำหนึ่งคือคำว่าลี่ตู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ในแง่ของฟิสิกส์ หรือทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย เรามักจะมีคำว่า ตู้ลงท้าย เวลาแปลเป็นไทยเนี่ยเราสามารถแปลเป็นคำว่าความ เช่นความแรง คำว่าความแรงกับคำว่าเรี่ยวแรงต่างกันยังไง ก็คือบางทีเราตั้งคำถาม กับตัวเองเนี่ยเราอาจจะตอบได้เลยนะเห็นความแตกต่างเลยนะเช่นผมตั้งคำถามว่า ระหว่างความแรงกับคำว่าเรี่ยวแรง อันไหนวัดเป็น ใช้มาตรวัดวัดได้ ความแรงใช่ไหมมันเป็นหน่วยทางฟิสิกส์ใช้มาตรวัดวัดได้ความแรง ในหน่วยทางฟิสิกส์ความร้อนความชื้น ความแรงความชันพวกนี้ลงท้ายด้วยตู้หมดเลย เช่นคำว่าความร้อนใช้คำว่าเร่อตู้ ความร้อน ฝูตู้ ความชัน เป็นต้น เนี่ยเห็นไหมเฉพาะคำว่าลี่ตัวเดียวเนี่ยมันก็อธิบายอะไรได้เยอะเหมือนกันนะจริงๆแล้วคำเหล่านี้ถามว่าเป็นคำยากไหมโอเคมันอาจจะเป็นคำเกี่ยวกับฟิสิกส์แต่ว่ามันเป็น คำเฉพาะฟิสิกส์ที่ ใครๆก็รู้หรือเปล่าใช่ไหมเรานึกถึงภาษาไทยอ่ะไอ้คำว่าคำว่าความแรงความร้อนความชันมันไม่ใช่เรื่องยากอะไร ต่อให้คนที่ไม่เคยเรียนฟิสิกส์ก็พอเข้าใจ แปลว่า มันเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันข้อสอบมีสิทธิ์ออก นั่นเอง อ่า เพราะฉะนั้นเราจะแก้ตัวไม่ได้ว่าโอ้ยเราไม่ใช่เด็กสายวิทย์อะเราต้องรู้คำศัพท์พวกนี้ด้วยเหรอก็ก็ต้องรู้ครับเพราะมันอยู่ในชีวิตประจำวันเออ ทีนี้คำที่ลงท้ายด้วยลี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยยังมี สักสองตัวอยากจะยกยกตัวอย่าง เช่น 记忆力 อ่าเช่นบอกว่า我的记忆力不好อ่า不太好แล้วกัน อ่า记忆力不太好คำว่าจี้อี้แปลว่าหลายคนอาจจะจำคำว่าจี้ได้แต่จำคำว่าอี้ไม่ได้ คำว่าจี้อ่ะนี่จี้จุคุณจำไว้ใช่ไหมคำว่าจี้แปลว่าจำจี้อี้ลี่ ความจำนั่นเอง ความจำไม่ค่อยดี记忆力不太好记忆力คือความจำอ่า我记忆力不太好ความจำฉันไม่ค่อยดี หรือบอกว่าถ้าเขาเนี่ยเอ่อ他想象力อะไรดีอ่ะ非凡สอนสำนวนคำนี้ด้วย想象力非凡อ่ะประโยคนี้เนี่ยอ่ะมันคือ想象力แล้วก็ตามด้วยคำว่า非凡คำว่า非เป็นรูปภาษาเขียนของคำว่า不是หรือ不对ไม่ใช่ไม่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นคำว่าไฟฝ่าแปลว่าผิดกฎหมายไฟฝ่าผิดกฎหมายคือทุกๆครั้งที่ผมยกตัวอย่างประโยคเนี่ยก็คือมีเจตนาอยู่สองอย่างนะหนึ่งก็คือผมอยากจะให้ฝึกท่องศัพท์แบบท่องเป็นแพทเทิร์นท่องเป็นประโยคไปเลยอย่าไปท่องเป็นตัวตัวท่องเป็นตัวตัวไม่มีประโยชน์แต่ถ้าคุณท่องเป็นประโยคเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะได้ไวยากรณ์ในตัวโดยที่ไม่ต้องเรียนไวยากรณ์อันนี้คือสิ่งที่ภาษาจีนทำได้คุณเรียนภาษาจีนเรียนแบบนี้ได้แต่เรียนภาษาอังกฤษอาจจะเรียนแบบนี้ไม่ได้นะเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยไวยากรณ์เนี่ยมันมีการผันใช่ไหมแล้วมีความซับซ้อนมากกว่าภาษาจีนหลายเท่าคุณจะท่องอย่างเดียวไม่ได้ต้องเข้าใจมันแต่ภาษาจีนไวยากรณ์น้อยคุณท่องแล้วสักพักคุณจะรู้สึกไวยากรณ์คือใช้คำว่ารู้สึกไปเลยคุณจะรู้เองอะว่าอ๋อไอ้อย่างเงี้ยไวยากรณ์ถูกเหมือนเรียนภาษาไทยมันไม่มีการผันไวยากรณ์มันรู้สึกความถูกต้องได้ทีนี้อ่ะสองก็คือเรื่องของรากศัพท์อ่ะอย่างผมอธิบายคำว่าเฟยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำที่ใช้บ่อยมากอ่ะแต่ถ้าเราท่องคำว่าเฟยเฉยๆเนี่ยท่องไปเถอะมันก็ใช้ไม่เป็นเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างต้อง <coughs> แบบนี้เป็นแพทเทิร์นมาเลย非法ผิดกฎหมายทีนี้想象力非凡非แปลว่าไม่ใช่ไม่ถูกฝันเนี่ยมาจากคำว่าผิงฝัน ธรรมดาเรียบง่าย ผิงฝาน และบางครั้งเนี่ยคำว่าผิงฝานเนี่ยแปลว่าสมถะก็ได้ ผิงฝาน的生活ชีวิตที่ธรรมดาหรือชีวิตที่สมถะ ผิงฝาน เพราะฉะนั้น非凡คืออะไร非凡คือไม่ธรรมดา 想象力非凡想象คำว่า想แปลว่าคิดส่วนคำว่าช่างแปลว่าหลายคนจะบอกว่าช่างแปลว่าช้าง คิดถึงช้างไม่ใช่ จริงๆช่างมีอีกความหมายหนึ่งช่างคือรูปลักษณ์ คิดจนเป็นรูปร่างคือจินตนาการ คิดจนเห็นภาพคิดจนเป็นรูปร่าง เพราะฉะนั้นอันนี้พลังอะไรพลังจินตนาการ พลังจินตนาการ ไม่ธรรมดา เช่นเราอาจจะชมนักเขียนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยนักเขียนคนนี้เนี่ย想象力非凡พลังจินตนาการเนี่ยไม่ธรรมดา เห็นก้อนหินก้อนเดียวแต่เขียนได้สิบหน้าอะไรอย่างเงี้ย โอเคอันนี้คือรากศัพท์อันนี้เรายังไม่ได้ขึ้นตัวอย่างข้อสอบเลยนะ อ่า ทีนี้โอเค เรื่องของรากศัพท์เรื่องของตัวอย่างแล้วก็สไตล์การสอบเอาแค่นี้ ทีนี้เรามาดูข้อสอบที่ อยู่ในมือเรานะครับคือ เอช เอส เค ระดับสี่เนี่ย เรามาดูตรงข้อสอบหน้าที่หนึ่งก็คือช่วงข้อที่หนึ่งถึงสิบอ่ะ เอ่อ ข้อที่หนึ่งถึงสิบเนี่ย เราจะยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งอ่าเพราะผมมีไฟล์ให้ฟังด้วย อ่าคือเทปในการฟังเนี่ยมันมันจะมีการเกริ่นนำนิดหน่อย แล้วถึงจะเข้าสู่ข้อสอบอ่ามันจะมีเพลงขึ้นมา แล้วก็มีการอารัมภบทเล็กน้อยอ่า <laughs> เพลงแบบว่า อ่า เดี๋ยวผมจะข้ามท่อนอารัมภบทไปเลยแล้วกันนะ
大家好，欢迎参加H S K 四级考试。
อ่าเขาจะพูดอยู่ประมาณเกือบนาทีอ่าเพราะฉะนั้นผมขอข้ามไป
大家好，
อ่า
欢迎参加H S K 四级。
อ๋อตรงนี้สำคั ญ อ่าตรงนี้สำคัญ เขาพูดอย่างนี้เพื่อให้เรารู้ว่ามีตัวละครของคนผู้หญิงผู้ชายสลับพูดกันไป อ่าเป็นการเตรียม ให้เราเตรียมใจว่าโอเคเราจะเจอสองคนนี้ในบทพูด อ่าทีนี้
考试，信用卡，浪费我的时。
二。
อืม <laughs> ข้ามมาข้อสองเลยเดี๋ยว
我经常在。
现在开始
อ่ะ现在开始
第一题。
第一题ข้อที่หนึ่งอ่ะตรงนี้หนึ่งข้อฟังหนึ่งรอบและตรงกลางมีเวลาว่าง part ที่หนึ่งนะมีเวลาว่างประมาณสิบวิไม่เกินสิบวิอ่ะลองฟังนะ
一。
喂，我们去树林里走走吧。今天的阳光多好啊，很暖和。好吧，图书馆门口见。
今天天气不错。
อ่ะเขาบอกว่า今天天气不错คือข้อสอบนี้เขาให้เราทำอะไรก็คืออ่ะอันนี้ผมมีเฉลยทิ้งลี่ขึ้นกระดานให้อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมแปะมาที่หน้ากระดาษของกระดานเลยแล้วกันจะได้เห็นตัวหนังสือตัวใหญ่ๆข้อสอบเขาว่าอย่างนี้เหวยคือขึ้นมาเหวยปุ๊บแปลว่าโทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วก็เนื้อหาหลักที่เอ่อพูดถึงนะอ่ะคือทุกข้อเนี่ยมันจะมี point เฉพาะสถานการณ์เฉพาะสาขาอาชีพของมันอยู่อย่างข้อสอบข้อนี้เนี่ยอ่ะคำว่าหยางกวางแสงแดดใช่ไหมแล้วก็คำว่าหนวนอะไรครับหนวนหัวตรงนี้ไม่อ่านเหอนะอ่านว่าหัวหนวนหัวหนวนหัวแปลว่าอบอุ่นหยางกวางตัวหออ่ะหยางกวางแล้วก็หนวนหัวแสงแดดมันอุ่นแล้วก็ข้อสรุปของข้อสอบข้อนี้บอกว่า今天天气不错คือเราจะรู้ได้ไงว่าวันนี้อากาศเนี่ยไม่เลวจริงหรือเปล่าเราต้องตีความว่าไอ้คำว่าอุ่นแง่บวกหรือแง่ลบใช่ไหมบางครั้งเนี่ยอุ่นเนี่ยไม่ดีก็ได้ใช่ไหมแต่บางสถานการณ์ถ้าพูดถึงอากาศเนี่ยบอกว่าอบอุ่นเนี่ยแปลว่าคำนี้เชิงบวกโดยเฉพาะคำว่าหนวดหัวหนวดหัวเนี่ยคืออากาศอบอุ่นคือร่างกายรู้สึกดีเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เขาสรุปว่าจินเทียนเทียนชีปุซัวเนี่ยถูกต้องไหมอันนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้น part ที่หนึ่งของข้อสอบเนี่ยเขาต้องการให้เราตอบแค่ถูกกับผิดเท่านั้นเองถูกกับผิดซึ่งในอดีตรุ่นที่ผมสอบนะ คือมันจะมีขอให้กาแค่หนึ่งข้อหนึ่งกับข้อสอง อ่าคือหนึ่งถือว่าถูกสองถือว่าผิดอยู่ในกันอ่าแต่กระดาษข้อสอบไอ้พวกนี้มันทุกยุคทุกสมัยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเจอกระดาษข้อสอบที่ไม่เหมือนที่ผมพูดก็ อย่าโกรธผมนะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์พูดเลยอ่ากระดาษข้อสอบเปลี่ยนแต่ข้อสอบไม่เปลี่ยนครับสไตล์ข้อสอบไม่เปลี่ยนแต่กระดาษข้อสอบนี้อาจจะมีวิธีเขียนที่ต่างออกไป อ่า อย่างทุกวันเนี้ย คือเจอข้อสอบศูนย์สอบบางที่คือใช้คอมแล้ว โอ้ พวกใช้คอมเนี่ยสบายเลยเพราะอะไรเลยว่าเพราะว่าพาซูเสียเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเขียนผิด เพราะว่าเวลาเราพิมพ์ในคอมเนี่ยมันใช้ระบบพินยิน ถ้าเราพูดเป็นมันก็เขียนเป็นอ่ะ <laughs> บางทีเราเขียนผิดมันแก้ให้เราถูกด้วย เออ ถ้าเราพิมพ์เป็นประโยคนะมันจะขึ้นมาเป็น ไอ้ไอ้ Microsoft Word มันจะรู้ว่าเราเราจะพิมพ์อะไร มันจะ เอ่อที่เมืองไทยก็มีอ่าพิมพ์แต่บางที่ก็ยังเป็นนั่งโต๊ะอย่างนี้แล้วก็ฟังฟังเทปอยู่ ซึ่งก็มีนักเรียนไปเจอมาแบบฟังแล้วแบบเทปสะดุด
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน <laughs> เทปมันสะดุด อึ้งกันทั้งห้องเลย อ่ะอันนี้คือ part ที่หนึ่งถือว่า part ที่ง่าย ทีนี้ สิ่งที่สอนคือเราคงไม่ใช่ว่ามานั่งเฉลย ไอ้ข้อสอบพวกนี้สิ่งที่เราจะสอนแปลว่าเราจะพูดว่าอ๋อ แสดงว่าเรื่องของ อากาศ ภูมิอากาศข้อสอบออกเรื่องของฤดูกาลเราออก อ่ะเช่น เมื่อเราพูดถึงข้อนี้เนี่ยอ่ะเราสามารถจินตนาการข้อสอบในอนาคตอะไรได้บ้าง โอเคถ้าเรื่องของอ่ะประการที่หนึ่งคำว่าเทียนชี่สภาพอากาศใช่ไหมฮะ จริงๆแล้วในโลกนี้มันจะมีสองคำที่สับสนอยู่บ่อยๆเทียนชี่ กับชี่โฮ อ๋อเพิ่มอีกคำหนึ่ง เทียนชี่หรือชี่ช่าง สองคำนี้จริงๆแล้วความหมายเดียวกัน แต่พอเป็นเป็นคำว่าชี่โฮเมื่อไหร่เนี่ยความหมายต่างออกไป คือไอ้คำว่า เทียนชี่กับชี่ช่างเนี่ย แปลเป็นไทยคืออากาศหรือสภาพอากาศ เอ่อคำว่าสภาพอากาศก็คือคำสุภาพของคำว่าอากาศ ใช่ไหม อากาศเฉยๆเนี่ยมันความหมายมันกำกวม แปลว่าอากาศที่เราหายใจก็ได้แต่แปลว่าสภาพท้องฟ้าณวันนั้นก็ได้มันแปลได้สองอย่าง มันจะมีภาษาพูดกับภาษาเขียน เห็นไหมคำว่าชี่ช่าง เคยมีนักศึกษาแปลคำว่าชี่ช่างเป็นอะไรรู้ไหม ช้างเป่าลม <laughs> ก็อืม มันก็ไม่ผิดนะนะมันก็ความหมายตรงตัว แต่ว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> ดูโจทย์หน่อยไหม อ่ะเพราะฉะนั้นคือเราบางครั้งเราต้องดูโจทย์นะ ว่าเขาพูดถึงอะไรไม่ใช่อยู่ดีๆก็แปลตรงตัวเลยช้างเป่าลมอย่างเงี้ย อ่า อ่ะส่วนคำว่า气候ภูมิอากาศ气候ภูมิอากาศกับสภาพอากาศต่างกันตรงที่อะไรต่างกันตรงที่คำว่าภูมิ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 เนี่ยคืออะไรคือสถานที่ตำแหน่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าภูมิอากาศขึ้นอยู่กับภูมิภาคอะไรคือภูมิอากาศเช่นอบอุ่นร้อนชื้นใช่ไหมพวกนี้อ่ะเช่นเอ่อ温带气候热带气候ภูมิอากาศแบบเขตอบอุ่นคำว่าใต้แปลว่าเขตหรือแถวแถวพื้นที่แถบพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย温带气候ภูมิอากาศแบบเขตอบอุ่นแล้วก็热带气候ภูมิอากาศแบบเขตร้อนเช่นคำว่าเขตร้อนชื้นน่ะภาษาจีนพูดยังไงเขาเรียกว่า热带雨林气候ป่าฝนป่าฝนเขตร้อนคำว่า雨林เห็นไหมศัพท์พวกนี้เกี่ยวกับวิชาภูมิศาสตร์เนี่ยมาแล้วภูมิอากาศเอ่อแบบอบอุ่นกับภูมิอากาศแบบร้อนชื้นทีนี้อ่ะอย่างข้อสอบบางทีเนี่ยมันจะออกคำศัพท์ที่จริงๆแล้วอยู่ในระดับความยากเท่ากันแต่ดันเป็นคำที่เราพูดน้อยกว่าเช่นไอ้คำว่าอบอุ่นคำว่าหนาวอันนี้มันง่ายไปแต่บางทีข้อสอบพูดถึงว่าฝนตกฟ้าร้องอะอ่ะฟ้าร้องฟ้าแลบผมยกตัวอย่างฟ้าร้องฟ้าแลบภาษาจีนใช้คำว่าอะไรฟ้าร้องฟ้าแลบลองดูสองคำนี้นะตาเหลยกับ闪电ขอเพิ่มอีกคำหนึ่ง คำว่า 暴风雨เป็นสภาพอากาศที่เลวร้ายสามแบบ มันก็ระดับความยากคำศัพท์มันก็อยู่ระดับเดียวกันกับไอ้คำว่าอบอุ่นคำว่าหนาวเย็นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยพูดถึงสามคำนี้กันถึงเวลาปุ๊บอุ๊ยตายละ เจอในข้อสอบเอ๊ะตาไหนคืออะไร闪电คืออะไร อ่ะคำเวลาเราเจอศัพท์พวกนี้เนี่ยเรามองหา คำที่ง่ายที่สุดเพื่อเจาะ ลึกลงไปเพื่อเจาะลึกเดา คำว่าเตี้ยนแปลว่าอะไรครับ ไฟฟ้า อ่ะ闪电ควรจะแปลว่าอะไร แล้วก็สองคำว่าตาแปลว่าอะไร ตาแปลว่าทุบทุบตีหรือเคาะใช่ไหม ทีนี้ผมถามระหว่างคำว่าตาเหลยกับ闪电เนี่ยอันไหนฟ้าร้องอันไหนฟ้าแลบ คำว่าตาแปลว่าทุบตี ทุบตีแล้วมันต้องเกิด เกิดเสียง ใช่ไหมอ่ะส่วนคำว่าไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เวลาเราโดนไฟช็อตมีมีได้สองแบบหนึ่งคือเรา หาเรื่องใส่ตัวเอามือไปแหย่ปลั๊ก อ่านี่โดนไฟดูดใช่ไหมหรือสองเรายืนอยู่กลางทุ่งแล้วเราโดนอะไรครับ โดนฟ้าร้องหรือโดนฟ้าแลบครับ อ่าสายฟ้าเนี่ยคือคนโบราณเขาเรียกฟ้าแลบ คือไอ้ฟ้าร้องเนี่ยเราไม่ตายหรอก <laughs> แต่ฟ้าแลบเนี่ย ฟ้าผ่าลงมาโดนตัวเราเต็มๆเนี่ยเราตาย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะตาเหลยมันเกิดเสียงแสดงว่ามันคือฟ้าร้อง เพราะเราตีความจากคำว่าตาที่แปลว่าเคาะหรือทุบตี ส่วน闪电จริงๆคำว่า闪นะแปลว่ากระพริบ ถ้าเรารู้จักคำกริยาคำนี้นะง่ายเลย อ๋อไฟฟ้าแล้วมันกระพริบ แล้วถ้าเป็นปรากฏการณ์ธรรมธรรมชาติก็ต้องเป็นฟ้าแลบสินะ ส่วนคำว่าฟ้าผ่า คำว่าฟ้าผ่าเนี่ยก็คือกินความหมายทั้งฟ้าร้องและฟ้าแลบสองอย่างรวมกันใช่ไหม ภาษาจีนใช้คำว่าเหลยเตี้ยนได้ไหม ได้สิ คือฟ้าผ่าไงเหลยกับเตี้ยนรวมกันคือฟ้าผ่าเออ เป้าเฟิงหยู่ล่ะ อ่ะคำว่าเป้าเป็นคำที่อาจจะยากกว่าเพราะฉะนั้นเราตีความจากคำว่าเฟิงกับหยู่ ฝนอย่างเดียวไม่พอมีพายุด้วยมีลมด้วย เราเรียกว่าอะไรครับสภาพอากาศแบบ ทั้งพายุทั้งฝนน่ะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็พายุฝน หรือเวลาเรา พยากรณ์อากาศเนี่ยพายุฝนขั้นรุนแรงเราเรียกว่าอะไร ฝนฟ้ามัน อะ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 ไรนะฝนฟ้าคะนองใช่ไหม อ่า พูดง่ายๆคือพายุฝน หรือฝนฟ้าคะนองอะไรอย่างเงี้ยเป้าเฟิงอยู่คำว่าเป้าเฟิงแปลว่าพายุที่รุนแรง ลมที่เฟิงแปลว่าลม เป้าเฟิงคือพายุ เป้าเฟิงคือพายุก็คือลมที่แรง เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพายุบวกคำว่าอยู่ที่แปลว่าฝนรวมกันก็พายุฝนเห็นไหมครับจริงๆแล้ววิธีการประกอบคำของภาษาจีนไทยนี่มันเหมือนกันเลย ซื่อๆตรงๆยิ่งถ้าเป็นคำไทยแท้นะ เหมือนภาษาจีนเลยเออ เพราะว่าเขาว่ากันว่าภาษาไทยเนี่ยมันเกิดจาก การเอาวิธีการเขียนแบบภูมิภาคแนวนอน เอาอินเดียเอาไทยลาวเอาเขมรมารวมกัน แทนที่แนวนอนใช่ไหมแต่วิธีการสร้างคำเนี่ย <coughs> เอามาจากแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยวิธีการออกเสียงมีทั้งวิธีการออกเสียงแบบภาษาจีน จนลงไปถึงมาลายูจนถึงอินโดเลย เออ มันคือเป็น จริงๆแล้วเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์มากนะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นศูนย์กลางมันไม่แปลกหรอกมันศูนย์กลางจริงตั้งแต่โบราณแล้ว ดูจากภาษาก็รู้ อ่ามันกากบาทมาอย่างนี้เอาเอาของเอาของดีของมาครบหมดเลย เออ ภาษาไทยเลยซับซ้อนไง มีพยัญชนะทั้งสี่สิบสี่ตัวทั้งทั้งที่บางตัวมันก็เสียงซ้ำกันด้วยนะดอเด็กกับดอปะตะเอ้ยเอ่อดอชดาอย่างเงี้ย มีทำไมไม่รู้สองตัว แต่มี อ่ะทีนี้ เอ่ออันเนี้ยก็คือข้อสอบประเภทแรก อ่ะอันนี้คือข้อสอบประเภทแรก ทีนี้เอ่อ เราจะมาดู ประเภทที่สอง